ท่อนิ้วครึ่งนะครับ น้ำจากปั๊มชัก ปั๊มชักหนึ่งนิ้ว มาเข้าท่อนิ้วครึ่งท่อออกขาออกนะครับ ดูดหนึ่งนิ้ว แล้วก็ออกหนึ่งนิ้ว แต่มาใส่ท่อนิ้วครึ่ง เพื่อที่จะไม่ให้อั้นน้ำนะครับ นี่ได้ปริมาณน้ำเยอะนะครับ ทำสวนได้เลยนะครับ นี่นะครับ ไหลนองเลยครับ นี่ยังไม่ถึงสองนาทีเลยนะครับ น้ำเยอะขนาดนี้แล้ว ไปนู่นเลยครับ นี่ครับปั๊มชักตัวนี้ที่กำลังทำงานอยู่ หันมาตามท่อนี่นะครับเนี่ยท่อท่อคอควาย นิ้วครึ่ง <coughs> นี่ครับ ปั๊มชักหนึ่งนิ้ว ท่อดูด ท่อดูดหนึ่งนิ้ว <coughs> ท่อออกหนึ่งนิ้วนะครับ แต่เราทดเป็นเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มเป็นนิ้วครึ่งนี่ครับ เพิ่มเป็นนิ้วครึ่ง เพิ่มตรงนี้ครับเป็นนิ้วครึ่งนะครับ นี่เป็นมอเตอร์ ดี ซี นะครับ จากแผงสองแผงไปดูแผงครับ แผงโซล่าเซลล์สองแผงนะครับ ใช้แผงโซล่าเซลล์สองแผง สองร้อยห้าสิบวัตต์ สองแผง ให้ปริมาณน้ำสามารถทำสวนได้เลยครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ สาม ขอบคุณครับ